อืม อ่ะจุ๊บปลาแก้วก่อนครับก่อนกลับครับก่อนกลับจุ๊บปลาแก้วก่อนครับจุ๊บปลาแก้วก่อนปลาแก้วมาให้หลานจุ๊บก่อนมา อ่ะจุ๊บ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  จุ๊บ จุ๊บตรงนี้จุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ เออจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บดิจุ๊บดิจุ๊บดิจุ๊บ จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ
นวดให้
อ่า อ่ากลับแล้วนะ กลับแล้วป้าแก้วหนูกลับแล้วนะลูกเอ้ยป้าแก้วนะหนูกลับแล้วนะ อ่าอ่า อ่า ร้อนนะ
ร้อนมากเลย
ไปบอก ไปบอกกันอ่านายกมา
เวลาน้องรุ่งก่อนเร็ว
ไปไปบอกน้องลุ่มก่อนบอกพอใจก่อนปะนะ
บอกน้องรุ่งกับน้องพอใจ
บอกป้าแก้วแล้วปะ ไปบอกก่อน ถึงแล้วครับถึงแล้ว โอ้ <laughs> สวัสดีครับพบกับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับ ช่วงนี้ก็ อากาศ ก็ยัง ร้อนอยู่นะร้อนอบอ้าวนะครับ
สามสิบองศา
บ่าย น่าจะสี่โมงกว่าเกือบจะห้าโมงแล้วนะครับ แต่ก็ยังร้อนอยู่นะฮะ
มาดูงามโชคกัน
ดูน้องๆรอ มารอพา งามโชคกลับบ้านนะฮะ เราปล่อยงามโชคอยู่กับคุณป้านะป้าแก้วตา ทั้งวันเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะฮะ อ่ะ ตาไผ่ก็ไล่ไล่โกนะฮะ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ช้างช้างช้างเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาแก้ว กับอาละนะครับ น่าจะเป็นแสนรักกับเอ่อพอใจครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะไปฮะไปเลยครับ โอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไข่ไข่ไข่นี่ไข่นี่ไข่นี่ไข่ พอใจ พอใจ รุ่งฟ้า รุ่งฟ้า พอใจ รุ่งฟ้า รุ่งฟ้าพอใจ เฮ้ย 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 มาแล้ว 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 ไหนโชคล่ะเห็นโชคไหม ฮะเห็นพี่โชคไหม ไม่เถอะ เขาเป็นเพศเมียนะฮะ เป็นช้างเพศเมียเนาะเขาก็จะแบบ ซนแบบน่ารักน่ารักเนาะขี้อ้อนเนาะ นี่คือแม่แม่ ฟ้าใสนะฮะที่ ป่วยท้องอืดนะครับ ตอนนี้มาอยู่บ้านนะครับพักฟื้นอยู่บ้านอยู่กับธรรมชาตินะครับก็จะฟื้นตัวเร็ว กว่าปกติเนาะ ไม่เหมือนอยู่ในที่คับแคบนะครับเนาะ เขาไม่ได้มาอยู่ในป่าเขาก็จะแบบโอ้ เมื่อก่อนผอมมากเลยนะครับตอนที่มาถึงบ้านใหม่ๆโอ้ย ผอมแบบผอมโซเลยเนาะว่าเขาเสีย อ่า น้ำเกลือแร่เนาะเสียแบบท้องเสียเนาะเขาก็แบบ เหนื่อยเนาะ อืม เขาก็จะอยู่เฉพาะของเขาตรงนี้เนาะ เขาก็จะไม่ค่อยไปยุ่งกับป้าแก้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูป้าแก้วกับ บักลาของเรานะครับว่าเขาทำอะไรอยู่นะ นี่ไงคุณป้าครับป้าแก้ว
สงสัยกลัวว่าเราจะรับ เป็นไงลูกอยู่กับป้าแก้วสนุกไหมวันนี้
แหลมมากเลย นี่แค่ แหลมแหลมมากๆเลยนะ มาดูหางครับจะบอกว่าหางป้าแก้วโคตร โคตรยาวเลยฮะโคตรสวยเลยฮะ
เออ
โอ้โห พระเจ้าช่วย
กล้วยทอด
กล้วยดิบ
พาม
อะไรนะ
พาม
พามพระเจ้าช่วย
กล้วยทอด
กล้วยดิบพาม <laughs> มีตลกด้วยพ่อลูกคู่นี้
พาม
<laughs> เอาไหมเอาไหมเลย พระเจ้าช่วย
กล้วยทอด
กล้วยดิบ
พาม
พาม <laughs> โอ้ดูฮะท่านผู้ชม มีตลกขบขันข้างกลางโอ้โห
อย่างยาว
วันนี้ควานน้อยไปตัดผมมาใหม่ครับ โกนหนวดด้วยตัดผมด้วยโอ้โห ไม่ใช่พูดเลยครับผม
เห็นหล่อเลย
อายุเหมือน เหมือนฮะ
ไม่เห็นหล่อเลย
ไม่เห็นโลเลยพาม เหมือนเอ่อ
เฮ้ยยมโชคมาแล้ว
เหมือนอายุสิบสี่ครั้งนะครับผม
เหมือนตรงไหน เหมือนอายุห้าสิบ
พาม อายุห้าสิบ
อ้ายมันจะแตก
เออว่าเราจะมารับงามโชคกลับบ้านนะครับเพราะว่าเราปล่อยไว้ทั้งวันเลยดูสีผิวป้ากับหลานนี่ครับ
นู่น
เออ
งามโชคเล่นดินเนาะ
ก็ใช่ก็เล่นดินเหมือนกันเลยนะครับผม ยังไงเนี่ยยังไงลืมกันแล้วเหรอ
ลืมเลย
ลืมกันแล้วเหรอมาปล่อยปล่อยไว้วันเดียวนี่ลืมกันแล้วเหรอ ฮะ ลืมกันแล้วไป ก่อนจะกลับบอกป้าแก้วยังลูกบอกป้าแก้วยังสูงมา บอกป้าแก้วหนูกลับก่อนนะ ป้าแก้วทางนี้ครับ ทางนี้ตากล้องครับ
จุ๊บจุ๊บ
บอกป้าแก้วก่อน
จุ๊บบอกป้าแก้วก่อน
อ่าบอกป้าแก้วก่อนหนูจะกลับแล้วนะ
น้ำพูดลาป้าแก้วนะคะโอ้
เออ โหจับหัวลูบลูบยันตูดเลยครับผมนู่นลูบยันตูดอ่ะ
ยรูปยัง ตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังเลย
นี่ฮะโอ้โหนี่จับนมด้วยอ่าจับนมหน่อยอ่าจับนมครับผมครับอ่าจับตูดอ่าจับตูดอ่า อ่า อ่าบอกป้าแก้วสิครับป้าแก้วอ่าอ่า
อืมขอลาป้าแก้วนะคะดูความน่ารักของน้องช้างของเรา
อ๋อขอมุดก่อนครับขอซบป้าแก้วก่อนอ๋ออ่าซบป้าแก้วก่อน
อืม
ขอซบป้าแก้วก่อนโอ้ยป้าแก้วหนูจะกลับแล้วนะพรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะ อ่าพรุ่งนี้มาใหม่ อืม อ่าจุ๊บป้าแก้วก่อนครับก่อนกลับครับก่อนกลับจุ๊บป้าแก้วก่อนครับจุ๊บป้าแก้วก่อนป้าแก้วมาให้หลานจุ๊บก่อนมา อ่าจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บตรงนี้จุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ เออจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บดิจุ๊บดิจุ๊บดิจุ๊บ จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ
นวดให้
อ่า อ่ากลับแล้วนะ กลับแล้วป้าแก้วหนูกลับแล้วนะลูกเอ้ยป้าแก้วนะหนูกลับแล้วนะ อ่าอ่า อ่า ร้อนนะ
ร้อนมากเลย
ไปบอกไปบอกกันอ่ามาโชคมา
เวลาน้องรุ่งก่อนเร็ว
ไปไปบอกน้องลุ่มก่อนบอกพอใจก่อนปะนะ
บอกน้องรุ่งกับน้องพอใจเลย
บอกป้าแก้วแล้วปะ ไปบอกก่อนปะ
อ่าเดี๋ยวให้น้ำโชคไปบอกน้องรุ่งกับน้องพอใจนะคะ
ไป ไปลงไป
เพราะว่าเขาก็อยู่ตรงนี้เขาก็จะเดินเล่นไปมาไปมาหาน้องรุ่งหาป้าแก้ว เป็นป้าแก้วน้องพอใจ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เวลาผู้สาว ไหนผู้สาวอยู่ไหนลูก
อันนี้อันนี้ อันนี้ลูกอันนี้อันนี้ อันนี้ โอ้ย โอ้ยลาภาษาก่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ โอ้มาบอกคุณแม่ก่อนแม่ฟ้ากับแม่แสนรัก อ่าหนูกลับก่อนนะ ลงตูดก่อนค่ะอ๋อยมีแหงค่ะมีแหง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจล้วงตูดลูก
ลงตูดแต่มีแหงค่ะมีแหงมีแห้งนะคะมีแห้งมีแห้ง
ดู ลุงทำไมดินเต็มหลังเลยลุง ฮะ
อุ้ยออกมาแล้ว
<laughs> ดินเต็มหลังเลย มาแล้วอ้วนตุ๊กตาเต็มเต็มมาแล้ว จ้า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 ลุงทักทายทุกคนนะคะ
วันนั้นไปจีบ
ดูงามโชคกับไปซบแม่ แม่ฟ้าใสนะคะแม่ฟ้าใสกับแม่เซนรักบอกลากันนะคะ
จกหายังนี่
ดูน้องลุง
จกหายังนี่
เหมือนกับไข่ไม่เหมือนพ่อล้วนเลย ไม่เหมือนพ่อล้วนเลยไข่ ลุงสัมผัสตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างนะคะ จับหัวด้วยอ่ะ <laughs> จับหัวเช็คดูด้วย ไม่ใช่พ่อเรานี่นาเขาก็จะว่าอย่างนั้นแหละเนาะ
เมื่อสั่งไปก่อน ลักสั่งกันไปก่อน ไปสิ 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 มาสิ โอ้มันมันมันเอาเรื่องนี่หว่า
นับได้ที่ไหนก็เขาติดแม่เขา อันไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
โอ้สากัดมือโอ้สากัดมือโอ้
กด subscribe ให้กับ
โอ้สาส้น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 อุ้ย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 
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่วิ่งยังไง
เฮ้ยส้น
มาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
รุ่งไล่
เฮ้ย
รุ่ง
เห็นไหมเขาไล่หนูน่ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะตอนนี้ปีชนำโนตะ
มากลับบ้าน กลับบ้านกัน ไป ทางนี้ลูก กลับบ้าน
ดูดูดูลุงเขาเดินตามเดินไปแถวเลยดูอะ
รักษาเขาไปก่อนนะ
นะ มามามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าแต่ที่บอกกลับ ว่าแต่ที่บอกกลับบ้านตัวนี้ไหม
กลับขึ้นแล้ว
เดี๋ยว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 ทางนี้
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
ใจหมดเลย
โอ้ ด้วยสีแรกไม่ใช่วะ ปิดทางเลยนี่มามามา
จะไปอาบน้ำบ่
มาเดี๋ยวไปอาบน้ำอีก มามา
เหมือนหนูจะไปทะเล ทะเลน้ำมูลเหรอ
มามา มา ไปขึ้นรถกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปไป ไปกลับบ้าน ไป ขึ้นรถไปไปขึ้นไป
เออเอาขึ้น
ขึ้นไป
ไปเลยไปเลย
มาเห็นไหมไป เออไป
ขึ้นไป
ไปโอ้ไปไปเลย
เออขึ้นไปขึ้นไป
ไป ไปเลยไป
เก่งมากเก่งมาก
โอเคกลับบ้านแล้วไป เฮ้ย ไป โอเคกลับบ้านแล้ว โอเค วันนี้ก็ มารับงามโชคกลับบ้านแล้วโอ้ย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  จะวิ่งไปหาป้าแก้วครับผม อุ้ย
กลับบ้านละกลับบ้าน
โอ้ยโอ้ย ทางนี้ทางนี้ขึ้น อ้าวอ้าวโอเคโอเคโอเค อ่าโอเคโอเคอ่ะ เหมือนจะกลับไปอยู่กับป้าแก้วอีกรอบเลยเนี่ยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตลาดด้วยนะครับ Ole Fc Thailand ครับผมสวัสดีครับ